มาผัดมืด เสียบทอด ยายอ้อย
สายเห็นหุ่งบ่
เห็น
สบายดีพี่น้องเอ้ย
จนค่ำจนมืดจะได้ออกมาแวะเบิ่ง
สบายดี แม่ใหญ่ก็อยู่นำหมู่นี่แหละ นำลูกนำหลานนี่ มาแม่มาสบายดี
เนย
ข้างหม้อไว้ว่าสิ
เออ โอ้ จ้า มาใส่เลย เออ น้องลีดนอนอยู่พี้บ่
หาขึ้นมาแต่หน้าบ่าเด้ ผมไปห้องก็เอามาแต่ทงค่ะ
นอนนำกันนี่แล้ว
กินข้าวกับหยัง ได้หยังกิน
ยังแล้วลูก
ยังก็สิไปจับไก่อยู่
ฮะ เนื้อ
ป้าต้ม
เนื้อ
ปูได้เลี้ยงปูด้วยค่ะ
เด้
สบายดีลูก สบายดีป้าลุงด้วยค่ะ
จะเอ
ลูกอ่ะน้อง
สไลเดอร์เคยขึ้นเลย บึ้มบึ้มนี่
โอ้ย
อันนี้นะว่าบอกสไลเดอร์
โอ้ย มาอยู่บ่คน
น้อย บ่แม่นในนาซา นาซาบอกสไลเดอร์ได้ บ่แม่นดอก เพราะว่านักร้อง
โอ้ย เด็กน้อยเต็มอยู่วุ่นๆ อยู่เดี๋ยวนี้นะ
บักต้าก็สิอยู่พุ่นนะเฮ้ย
จัก ยังบ่ทันเห็นบักต้านะ
เห็นอยู่ในเฮือนหั่น บ่ มาน้อยเลยนะ มันมาแคมทางนั่นนะ ข้างในน่ะ เจ้าบ่ได้ไปบ่ อันอ้ายต้า อีนาซาถามไปน่ะบ่นาซา
แม่น คืออย่างที่เฮาว่าอีหลีพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้คนหลายเต็มตึง มื้อนี้น่ะเงียบ แม่นความเฮาว่า
แม่น ไปถึงนะฮะ
ก็ขอบคุณแม่แสงก็ลงมาจนค่ำ
เงียบมันก็คือจังว่ามันก็บ่ได้เย็นดอกเนาะ ของอันผู้ตายบ่ได้อยู่ในนี่ มันเลยบ่ได้เย็นหั้นเด้
แล้วก็เฮาเคยเราไปทำงานเนาะ เฮาก็จักว่าไปทำงาน
คิดว่าคือบ่ได้ตายนี่ คิดว่าหากว่ามันเป็น มันก็บ่ได้เย็น มันสิอุ่นๆ ได้ เอาเมือในเฮือนก็ได้
เปิดไฟไว้อยู่บ่ อยู่บ้านนะ
บ่ได้เปิดหยัง
เขาเจ้าย้าน เขาเจ้าย้าน
เข้าไปแล้วก็
บัดเข้าไปแล้วก็เปิดให้เบิ่ง มื้อใดเข้าไปนะ หัวกระเป๋าไผเดียวไปเด้อ
เข้าไปเลยจ้ะ เป็นไงเราพนักงานชาติไปนั่น
ออกมาจอบเบิ่งพี่น้อง ออกมาจอบเบิ่ง
มาจอบเบิ่งเอื้อยเบิ่งน้องอีกแล้ว
แต่ล่าสุดนะ รดน้ำศพเนาะ พิธีทางไทยเขาเจ้ารดน้ำศพเนาะ
อันยังลูกจะกินแหนมยังนี่ มันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
รดน้ำศพแล้ว แล้วก็เอาเข้าโลง
โอ้ เอาโตอัน
แม่น
น้ำนะ
ต่างก็ได้แบบว่าเขาเจ้าก็ทำตามพิธีเขาเจ้าเนาะ
ยังลูกอยากกินน้ำบ่ ตักให้แน่แม่ใหญ่ รดน้ำศพ เออ ออกให้เบิ่งให้เบิ่ง
นั่นแหละ เฮาจัง เฮาหากันมาฮู้ว่าอัน ญาติทางอันแม่บักเหนือก็เสียคือกัน เอามาจากไทยคือกัน
เออ เอาหลายหลาย ว้าว เสียคือกันนั่นแหละ เอามาแต่ฮอดมุกดา เอามา <coughs> ของมุกดาหารเสียแสนปลาย
โอ้ จังว่า โอ้ยเนาะ จะเป็นสะ มันไปไสเดี๋ยวนี้
ไผ
น้ำไปไส
เมือก็เมือบ่ได้ คาทางนี้
จักอีหยังเนาะ อึกกระทึกอยู่
อีหยังยาละสาวเขา แม่
มันว่าผู้เลี้ยงเฮามา มันว่า
นั่น
จนบ่ได้เมือไกล
ของเฮาเนาะ
โอ้ย จักสิว่าเรื่องใดแหละ
เต็งนี่ทน คันเต็งไข้ได้ เต็งบ่ได้นอนได้ แต่คืนนี้ต้นมื้อนี้เอง ขอบคุณสุขภาพเองมันก็เอาแน่
<laughs> ยังบ่ได้นอน
อีกไว้หื้อ กินตำบักหุ่งเอง
เจ้าได้สายาย ได้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี้
เอาไปนอนอยู่ไหน
เองเอาไปให้นอน เองให้เพิ่นนอนกับแม่บักหลังเฮ้ย
ฮะ สไลเดอร์เปิดแล้ว เด็กน้อยเต็มอยู่
ไปนอนกับแม่บักหลัง
พาเขาไปโลด
บักสไลเดอร์ว่ะ
สวยนะ
ทั้งสไลเดอร์ ทั้งเด้งดึงบุ่นวันบุ่นวันอยู่
เอื้อยก็บ่นั่ง
ทั้งรถอีกได้ รถไฟฟ้านะ ขี่จนสิ จนก็พอแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นสิว่าหมากกะหลอกอยู่ทางนี้ได้อะ เด้งดึง เด้งดึง
มาคือสุขที่แต่ว่าเด้งดึงก็ได้
ไม่ บักเทนจะมาขี่เต็มที่เดี๋ยวนี้
ป้าเชิญจับมาให้อันนี้ใส่
บักเทน
อันสิยาอันนี้เป็นหาหน่อย
เขาลงไปเฮ็ดอันบ่อนอันเฮือนน้อยให้เรียบร้อยแล้วว่ามื้อเช้านี้นะ
เออ เขาเพิ่นอ้อยไป เขานี่ก็ไป เขาไปช่วงวะ
ก็พออีมินเนาะ
เฮาเฮ็ดและอันนั้นแหละยังบ่ทันได้ตั้งไว้ แล้วมันจะแบบเอานั้นมาเฮ็ดหยังแล้ว เฮาก็เอาขึ้นขุดทางตั้งไว้ เฮาก็ตีไว้หำบ่ให้หยังอันนั้น
แม่น
เออ เอื้อยก็ไป
น้ำจับไปหอบไว้วะ
เออ เอื้อยก็ไปคือกัน เอื้อยลงนำเขา
เอาลักมาขุดจักสิหาหกสิ
แบกเอาไม้พออีมินแล้วแบกเอาอันนั้นไป
คันเฮาบ่คิดมันก็พออยู่ได้
พออยู่คือ
คันเฮาคิดแล้วมันก็ตาม มันก็ปกติ
มันบ่คิดมันก็ต้องตำเลยเธอ เองยังบ่ละวายเลย คันเองไปทางนั้น เองก็ยังบ่วายเลย เฮ้ย ใหญ่นำกันกินนำกัน โตเสืออยู่บ่ คิดได้ ดูเองมันนอน เองก็บ่นอนห่วง มันอันนั้นนะเอง
โอ้ย
เฮ้ย น้อย มึงสิมานอนพี้บ่ เออ ใครอยู่
ไปแล้วนะ เขาเว้านะ
ไป ให้เขาไป
ไปน่ะ สอนบ่
สอนกับแม่ อีน้อยกับแม่ มันจะมานอน
มาแล้ว
มันอยู่สอดแจ้งบ่
เอานะ เออ ถ้าว่าแจ้งแล้วแต่เมื่อเช้านี้ก็ได้ แจ้งเบิด นอนใช่ก็แจ้ง เฮ้ย
บรรยากาศเงียบเหงาพี่น้อง บ่มีคน
ว่า เอ้ย บักเอ้ย อยู่ เมียน่ะบ่เมือแล้ว หมอบอกอยู่นอนหลัง หมอย้าน หมอบ่อยู่เด้อ หมอบ่อยู่หลัง
ไปเห็นตอกอันสี่ขึ้นมาในป่องนั่น
นี่ คุณหนูนี่
โอ้
เอ็งนั่งนะหั่น
มึงดู
เฮ้ย ลูกเพิ่นอยู่นะหั่นน่ะ แม่นี่ให้เพิ่นเผารถนี่ เอ็งก็ส่ง 2 บาทข้าวมันของเอ็งก็ ไผพะแย่ไปทางตาราง มึงเบิ่งให้กูแน่นาง เพิ่นไปเบิ่ง บ่เห็นได้ป้าว่ะ กูก็เลยว่าคนอยู่นะหั่น ของเผารถ เต็กก็เลยว่า
เขาแหย่ตอกขึ้นมาใส่เพิ่น
เขาแต่หมาเห่าเด้แถวน่ะ หมาเห่าได้คืนนี่
หมาเห่าเซิงทางนั้น
หมาเห่ามันก็มาหั้นเด้นะ
มันก็มาแคม
บาดนี้คนก็มิดได้เฮ้ย เนี่ย เอกกับเมียบักไซอันเว้ากันอยู่นั่นน่ะเด้
คนก็มิดก็แต่ว่าคนอยู่ตารางมันหลาย ก็อยู่สวดๆ อยู่
มันตอกกะตอกกะคาบกะขายเด้เฮ้ย
มาโทรศัพท์ไหม
มันก็พ่นออกมาใส่ ไอ้บ่มาแหย่ตอกนี่ ตัวเองว่าโลดอยู่นะหันทองให้กูแน่นะ มันไปปีนลานมันปีน
เสียงดังอยู่บ่ เสียงสไลเดอร์นะ
บ่ดังอยู่นะ ตายมา
นั่นแหละฮะ จังหวะ เออ มันเสียง
ควันดิบแล้วมันมาแต่เหิง
ควันดิบมา มาแต่มื้อแรกพุ้นแหละ ยังสัมผัสได้เลย ขนลุกอยู่ตลอด
มาตลอดนี่แหละ ลาวก็ได้ มีงานฮอดที่เลยแหละ
เลยให้เมียเพิ่นจุดธูป
บอก
บอกเลย
โอเค
บอกให้อยู่เงียบๆ เนาะ
นะ นี่แหละลูกเต้าน้องนุ่ง ป้าลุง
เจ้าเฮ้ย เคลื่อนศพออกไปวัดแล้วก็ได้กินได้ทานนี่แหละ เขาก็สวดอภิธรรมให้ลาวแล้ว
สวดแต่สองเทื่อ
ฮะ
สองเทื่อ ตอนเที่ยงกับตอนค่ำ
แน่ ก็ได้เลยเด้
ตอนเพลนี่ก็เมื่อลงเพลแล้วเพิ่นก็หยาดน้ำให้อยู่
แน่ ก็แน่นอนแหละ ข้อยบอกอยู่เด้
แกงไก่
มันบ่ได้เช้านี่ลืม
ต้มไก่ โอ้
เมื่อยามเช้านี่ต้องแต่ง
ยามเช้าก็ไป ยามเพลเจ้าก็ไปเฮ้ย
เจ้าก็
มื้อวานนี่ลืมแล้วเนาะ
ลืม บ่ได้แต่เช้าใน ได้แต่อันไหนเนี่ย อันเอาแอร์เอาไปให้รอบเที่ยง วานนี่นั่น
เอาให้แต่เหี่ยมันบ่อยู่
คืดบ่ได้พ้อ
มาพี่ลูกมา โอ้ย เอา มาพี่ลูกมา
โคมเยื่องไก่อีน้อย เอ้า
น้อยมาอุ้มดู
อีน้อยมาอุ้มมาลานดูฮะนี่
โอ้ย อาอยากเหี่ยว
บดอันนี้นะโคมนะ น่าจะด้านนะ
จะไปเอาไปบักหำ
บ่แล้ว ให้เจ้าไอ้ไปเยื่อง
เออ ไปเยื่องเอาไก่บักหำเอ้ย
รดน้ำศพเพิ่นบอกว่าอิหยังก็ ปอเต็กตึงหรือมูลนิธิ รถกู้ภัย เออ กู้ภัยในสิบ่ได้เสีย เพิ่นว่า เออ ขอบคุณหลายๆ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าต้องได้เสียอิหยังแหน่เนาะ
โอ้ย เฮาก็บ่จัก
ถ้าจะไปลงก็บ่ลง
ขอบคุณเป็นบทเรียนเนาะ เนาะ
แม่น เทื่อเดียวเทื่อสุดท้าย
ไปเบิ่งไก่ปะ
ไปเบิ่งเป็ด ไปเบิ่งเป็ด
เห็นไฟขาดมันที่บัดนี้ เฮ้ย ลงดินเฮ็ดไปเฮ็ดหาหรอก
โอ้ย เฮ้ย มาเด้อ แม่นแต่ว่า อยู่กินข้าวนำกัน แม่นแต่ว่าละ นี่นะกระบะกะลา มาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกัน
แต่ว่าอัน เขาบ่ได้ขึ้นมาเลยเนาะ เขาอันยายอีเนย ก็ได้ว่าเขาขึ้นมาสะดอกยามกลางเว็น
อ้าว เขาบ่สิขึ้นมาเฮ็ดหยัง
<laughs> ว่าเห็นว่า ย่านว่าเฮ้ย เห็นดาวเห็นน้ำส่งยื่นอยู่ ของอยู่ของกินข้าวน้ำ
มันหน่อยโพดเจ้าส่ง
อ้าว
ข้อยให้เจ้าส่งเป็นร้อย เย็นเป็นรถมาให้ข้อย
คุณหนูนี่บ่
แต่เจ้ามีหน่อย
เขานี่ เออ
มันบ่หลายโพด
จะคือบ่เอามาหลายๆ แหน่บ่
เออ หลายๆ แหน่
แกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้ถุงมื้อนี้ก็ โอ้ย แซ่บแต่
ใช่ก็บ่ฝากให้หลายๆ แหน่ ตำรวจพู้นแล้ว ยังเหิงแล้ว
โอ้ย แม่ปวดเยี่ยวก็บ่ได้เยี่ยวบาดนี้
ไผสิไปฮู้เจ้า ยังเหิงแล้ว
หามนะ
ก็อยู่แต่เขาพู้นแหล้ว ชีวิตของเขา
เอ็งลงไป เอ็งสิไป เอ็งมากวดถ่าย เอ็ง
ซ่างเขาดอก
ขึ้นมาเฮ้ย เอ็งไปหาเสียมสู้เสียมก็มีแต่แล่น
แล้วแต่เขา
อยู่ห้องบ่มีหอดเสียม
แล้วแต่เขา ผู้เพิ่นจะขายก็แล้วแต่เพิ่น
บ่ได้ถ่ายเลย แล้วขึ้นมาขึ้นแล้วเลยอันนั้น
ชีวิตไผชีวิตมัน ชีวิตเฮาก็อยู่ไป
อยู่ไปที่นั่น ชีวิตเฮาก็อยู่ไป
เขาเบิ่งคุณค่าเรื่องของเขา
เรื่องของเขา เขาก็เห็นแต่สัตว์ผู้ใดเฮาคะแนน
เห็นแต่สัตว์
สมองมันบ่ได้มีหยังนาง
มันบ่มีหยังดอก มีแต่ยาอย่างสมองเขานะ
ไปอยู่เถียงกู โอ้ยนางเอ้ย
พญาอ้อยแล้วยังฮู้จัก พี่ช้างเราก็ยังมานี่นะนี่ ผู้เราก็ยังคือกัน เราก็ยังมาหา
อันฮู้จักความ
นั่นแหละ เราก็ยังมาอยู่
มาแล้วน้องข่อยนี่ ตุหาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดจับไก่มาขาย
เราก็ยังมาหาเด้จ้ะ
จับไก่อันเฮ็ดกินแลงบ่นี่
เออ เฮ็ดกินแลง
เออ ไปเอาไก่บ่นั่นนะ มันจับบ่ได้บ่
โอ้ย มันบ่จับ เฮ็ดได้ป้าอ้อย เจ้าของบ่
ของเอาโลด
พอได้อยู่ได้เซานำละอันนี้แหละ แล้วก็จะเหยาะนำเบิ่งงัวให้แน่
เขาอยู่เอื้อยบ่ได้มาพี่บ่มื้อนี้
แต่เขาขอ
จากน้ำมัน
เขายากเลย
อีดำสิมานอนพี่นะ
สะเลอเด้อขึ้นได้
สิไปปงมันไว้ซะบ่
ยืนบ่ลง จังกะโลด
ยืนโลดน้อยเอ้ย
ตายยาหัวแม่มันนะ
กูน่ะเจอ กูเจอแล้วเด้อ กูเจอ
เออ เฮานี่เฮาพ่อว่า
แต่น้องกูก็เจอโลด เอ้า ใส่
เออ
แม่มัน
ว่ามันยากสิได้จ้ะ สิอยู่นำคนก็อยู่ มันปวด
คันอยากเขา อยากหลิ้นนำเขา น้องก็ไปเฮ็ดในขามเขา เว้าหูดูคนเดียว แม่ใหญ่เฮา แม่ใหญ่ผู้นี้เมื่อหน้าแม่ใหญ่นวล เราก็ได้หลิ้นแล้วน้องเราบ่มีน้อง เจ้าไปเฮ็ดในขาม
เจ้าผู้เอื้อยใหญ่แห่งคักเนาะ น้องหลายคน
โอ้ย บ่ได้หลิ้นนำหมู่
อันนี้นะ อธิบายอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่คือเอื้อยใหญ่
โอ้ย เอื้อย
เอื้อยกกเอื้อยเข้า อันนี้นั่น
แม่น
เอื้อยของแม่บ่าวดาว
รองลงมาน่ะแม่นพ่อหนู
ผู้ที่สอง
รองลงมาน่ะพ่ออีเอื้อย
ผู้ข้าก็ทนได้ อันพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเบิดคืนจนแจ้งเดียวนี่ บ่แล้ว
เฮาก็บ่ได้นอนคือกันกับเจ้าเมื่อคืน
เมื่อก็บ่ได้นอน มื้อนี้ก็หลิ้นนำลูก
เมื่อแล้วก็ไปเก็บหมากเผ็ดให้เขาอีกได้
ตื่นสมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็ไปปากซอง ไปปากซองมาแล้วก็พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ โอ้ย
แม่นเลย
มันบ่ได้แล่นเอาได้
แต่ปรากฏไปพุ่นซอย ปูปลานำเขาเฮ็ดจานนี่
ไปเอาไก่เราเด้
มื้อหนึ่ง น้องไปพุ่นบัก
เดี๋ยวกอดใช่แล้ว
มื้ออื่นมื้อฮือ
เออ มื้อหนึ่ง เดี๋ยวห้อยมื้อวันเสาร์
งานก็
มื้ออื่นนี่ก็ประหัด มื้อฮือศุกร์ มื้อหนึ่งพุ่น สามถึกวิธี สามมื้อพุ่นเด้อ มื้อสี่สุดท้าย
มันเงียบก็แม่นคืออันความละเว้าหั้นแหล้ว เอื้อยนะแม่บ่าวดาวละเว้านะ คือพวกอันใหญ่น้องเนยหั้นเด้ สถานการณ์แบบนี้มันควรเฮ็ดได้ มันก็ฮู้แล้วว่าคันคนมันรู้จักคิด
เออ
ก็สมควรอยู่ อันนี้ยังว่าเป็นแม่บ่าวดาว
อ่าเนาะ
วาย
คันคือผู้อื่นนี่
ครับ โอ้ย คันเป็นคือข่อยนะ พี่นางเอ้ย
เจ้าน่ะสิปล่อยจนขี้
ว้าย
ใช่
ຂ້ອຍນະ
ຈັກນິໄສຢູ່ດອກ.
ໂອ້ ກໍບໍ່ໄດ້ຈົ່ງມັນເດີ້.
ເຮົາກໍບໍ່ອັນນັ້ນ.
ກະນິໄສໃຜມັນ.
ຂ້ອຍຮອດຊິເອົາໄມ້ພຸ້ນມາເດລົງໄປຫາມັນນະ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ.
ຜູ້ແມ່ ລູກແມ່ ລູກແມ່ຢາກຢືນ.
ຂອບຄຸນໂລດ ຕ້ອງວ່ານັ້ນນັ້ນນີ້.
ແມ່ກໍໄດ້ສັກພວງຍາມ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໄຟເຂົາຄືແມ່ບໍ່?
ມັນຫຼຸດ ມັນບໍ່ແໜ້ນ.
ມັນບໍ່ແໜ້ນ ມັນຈະປັກມັນລະສຽບເນາະ.
ກໍຢູ່ນາເຮົາຄືກັນເລີຍ ມື້ອື່ນເຂົາຊິມາກ່ຽວເຂົ້ານາ ກ່ຽວເຂົ້າ ເອື້ອຍຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າໄດ້.
ອໍ ແຕ່ຈ້າງເຂົາຍັງບໍ່ມາກ່ຽວ.
ຈົນເພນກິນພະລູກມາ
ຍັງຊິວ່ານັ້ນໄດ້ອີກ.
ປ້ອນຄືໃຫ້ກິນ ໂອ້ຍ ວ່າມາຂີ້ແຕ່ເຂົ້າກໍບໍ່ເຫັນ ໂອ້ຍ.
ມື້ນີ້ນະໃຜແນ່ຢູ່ສະ ອັນພວກອັນວົງໄຮໂລນະ ເຂົາເມືອແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ໂອ້ ເມືອບ່າຍນີ້.
ປີກ ອໍ ທາງນັ້ນ.
ພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາຊິໄປເຮືອນພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້.
20,000 ບາດ.
ເຂົາວ່າຊິໄປພຸ້ນ ພວກฉัນເຊົ້າແລມກໍໄດ້.
ພຸ້ນໄດ້.
ເຂົາວ່າຊິໄປພຸ້ນແລ້ວ ຂອງສະໄລເດີມັນນະ.
ເຂົາກໍເອົາໄຟໄປເລີຍ.
ຈັກຊິໄປລົງບ່ອນໃດແຫຼະ ດັງກະດັງອີ່ຫຼີລະ ມັນຊິບໍ່ອຸ່ນກັບລຳເລື່ອງບໍ່ເຮົາວ່າ.
ປ້າ ດັງໂພດ.
ເອົາປາກເລີດລຳເລື່ອງໄປທາງໜຶ່ງບັກຫຼ້າ.
ເຈົ້າຊິໄດ້ໄປຢູ່ບໍ່?
ມັນຊິບໍ່ໄດ້ໄປ ທີ່ໃຜຊິຢູ່ນີ້ ນີ້ໄດ້ນີ້.
ບໍ່ ເວົ້າເຖິງວ່າບັດມື້ງານເນາະ.
ແຕ່ວ່າພັກເບິ່ງ.
ຖ້າບັກດາວມາທັນກໍໄປ. ໄປຫັ້ນແຫຼະ ຢ່າໄປອຸດໄປອູ້.
ຄັນຊາຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ໄປ.
ຂ້ອຍນະຢາກໃຫ້ລາວໄປ ເພາະວ່າຢູ່ແລ້ວມັນແບບ ມັນເຫັນນັ້ນເຫັນນີ້ເນາະ ເຫັນພາບໃນຕາ.
ກອງບຸນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຄັນເວົ້າແທ້.
ເວົ້ານຳຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໄປບ່ອນໃດມັນຊິແບບ
ສະບາຍໃຈເນາະ.
ແມ່ນ ບ່ອນມັນສະບາຍໃຈ ບ່ອນມັນມ່ວນ ມັນຊື່ນໃນໃຈຫັ້ນເດ ໄປຟັງ ໄປເບິ່ງ ໄປເຫັນ.
ມັນກໍບໍ່ອຸກ.
ເອີ
ເວົ້າໃຫ້ມັນເປັນໆ
ໄປຢູ່ຫຼາຍໆຄົນ ໄປຢູ່ບ່ອນຫຼາຍໆຄົນ ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ອຸກ.
ລູກຢາກຫຼານ
ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ເປັນທຸກ.
ກໍຄືກິນນົມປະ ມີບໍ່ນົມເຂົາເນາະ.
ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ເປັນທຸກໄດ້ ເຜື່ອແບບວ່າວິດງານແບບຄົນໜ້ອຍບາດນີ້ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ທຳໃຈໄດ້ຫັ້ນເດ. ມັນໃຊ້ເວລາໄປແລ້ວມັນກໍທຳໃຈໄດ້.
ກໍຄ່ອຍໄປນີ້ແຫຼະ.
ໃໝ່ໆມັນກໍແຮງນີ້ແຫຼະ ມັນເຮັດໃຈບໍ່ໄດ້ໃດ.
ເພາະວ່າກູນີ້ກະ ກູກໍບໍ່ໄດ້ເມືອໄທ.
ໃໝ່ໆມັນກໍຍາກແດ່ ເຂົ້າໃຈຢູ່.
ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຜົວແມ່ເຂົາ ເກົ່າເຮີ ບັດແມ່ກູເຮັດບໍ່ເປັນເດີ ໄປແມ່ນາງ ໄປເຮັດນົມຈັກນ້ຳມັນຫຍັງ ກູກໍບໍ່ຈັກເດີ.
ຂອງຄົນໂທຫາກັນຢູ່ຄູ່ມື້ຄູ່ເວັນເນາະ ລາວກໍຮັກຜົວແພງຜົວລາວພຸ້ນ.
ໄປສົ່ງເຂົ້າກັບເຮົານັ້ນເດ້ ໄປເອື້ອຍກໍເຊັນ.
ບໍ່ ອັນໄດ້ຍິນວ່າລູກອັນພີ່ອ້າຍມາບໍ່? ແລ້ວເຂົາເມືອບໍ່? ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ເຮົາຊິເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ຊະກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ຊິເວົ້າສູ່ນ້ອງຟັງ.